สวัสดีชาวชาวเฟสวันนี้ก็น้องไผ่เองนะคะแล้วก็มีน้องแล้วก็มีน้องอ่ะวันนี้เราจะเราจะไปเที่ยวกันที่ moscow ประเทศ russia เราไปกี่วันคะ ไปเก้าวันค่ะ
อ่ะเจ็ดวันค่ะเจ็ดวันค่ะรวมรวม
เจ็ดวันเก้าวันเจ็ดคืนค่ะเออค่ะอย่าตกอย่าเมื่อค่ะตอบค่ะ
อะไรค่ะ ใช่ค่ะยายาค่ะเราไปตั้งแต่วันที่
อันนี้เราอาจจะไม่ได้มาด้วยกันนะคะลืมตกลงกันแล้วก็โอเคอยู่ตอนนี้ก็กำลังเช็คอินอยู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ บอกว่าตอนนี้ไม่เป็นอันทำการทำงานแล้วค่ะว่าตอนแรกว่าจะนอนค่ะง่วงมากตื่นแต่เช้า ไม่นอนแล้วค่ะคือผู้ดีมากอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่นู่นนะคะ ว่าผู้จะหล่อขนาดไหนเดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝาก ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ russia แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินเพิ่งผ่านตมมาแล้วก็ไปรับกระเป๋ามา ซึ่งจะบอกทริคก่อนก็คือพอลงจากเครื่องแล้วเนี่ย เดินตามป้ายที่เขียนว่า baggage claim มาเลยเดินมาเรื่อยๆ จะเจอตมไม่ต้องเขียนใบอะไรนะคะ อ่าเดินเข้าไปแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตให้ตมเลยตมเขาก็จะดูหน้าเราดูว่าเอ้ยเหมือนหรือเปล่า แต่เขาจะพินิจพิจารณานานนิดนึง แล้วก็เขาจะให้ใบมาหนึ่งใบนะคะ ให้คุณเซ็นทั้งหมดสองที่ แล้วก็ครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาเก็บไว้ แล้วส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยคุณก็เก็บไว้ แล้วก็รักษาไว้เยี่ยงชีพเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาไว้ตอนออกนอกประเทศ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปนั่งรถเพื่อเข้าตัวเมือง moscow กัน เดี๋ยวตามมาเลยดีกว่า เดี๋ยวจะสอนวิธีการด้วยไปค่ะ จะขอบอกว่าผู้ชายหล่อมากคือไม่เป็นอันทำการทำงานหรือว่า คือตอนแรกจะไม่อัดคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าจะเดินตามผู้ชายไปแล้ว ตอนนี้นะคะ อากาศอ่าพื้นดินเห็นเขาบอกว่าอยู่ที่ติดลบสององศา แต่เรายังอยู่ในนี้เรายังไม่รู้นะว่ามันจะหนาวขนาดไหน แต่ว่าก็เตรียมเสื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็ใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งตากล้องเราก็ใส่แล้วนะคะเรียบร้อย ค่ะ ตอนนี้เราเดินมาเจอที่ขายตั๋วของ Aero แล้วนะคะ เราจะสอนวิธีการใช้งานนะคะ ก็คือก่อนอื่นเราเลือกภาษาก่อนให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เลือกเป็น Standard Card นะคะ ก็จะเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ รูเบิลอ่าหนึ่งคน เรากด next นะ แล้วเราก็กด all correct ค่ะ จ่ายเป็นเงินสดนะคะ แล้วก็ ใส่ตังเข้าไปแบบนี้ อ่า แล้วเราก็รอนะคะ กด pay เราก็ได้ตั๋วมาหนึ่งใบ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ แล้วเราก็รอตังทอนด้วยนะคะ เมื่อกี้เราใส่แบงค์พันรูเบิลเข้าไป เหลือเท่าไหร่ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันบนรถแล้วนะคะ พอเราได้ตั๋วมาแล้วเนี่ยเราก็เดินตามป้ายมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็พอมาถึงตรงที่เข้าอะค่ะ ก็ให้เอาตรงนี้นะ ตรงบาร์โค้ดอะค่ะ
ไปแตะตรงสีแดง
ไปแตะไปแตะตรงสีแดงๆนะคะ ที่มันเป็นเลเซอร์ แตะปุ๊บประตูก็จะเปิด แล้วเราก็เดินเข้ามาขึ้นรถ ได้เลยค่ะ พอขึ้นมาเราก็รอให้รถออกนะคะ
ๆเลือกที่ไหนก็ได้เลือกนั่งที่ไหนก็ได้
นั่งนั่งตรงไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็เราก็ รถออกเราก็ไปลงสถานีปลายทางเลยหรือว่าถ้า อ่าคุณผู้ชม พักอยู่ที่ไหนก็ลงตามสถานีที่ที่ที่อ่าจองเอาไว้ได้เลยเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็ถ้าถึงที่ อ่า ที่พักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่องอื่นให้ฟังอีกทีเนาะ